โดน โดนปลาอะไรเนี่ยกระสงหรือเปล่า อุ้ยช่อนนะครับผม ดูหมายแหนข้างทางกันหน่อยครับ ยืนตีได้ไหมเนี่ย ต้องลงแบงล่างนะครับผม โอ้ย หมายแต่ละที่ก็ ชันเหลือเกินนะสมมติลงได้ก็ไม่ลงเลยผม เดี๋ยวขยับทางหน้าดีกว่าครับ ถอดแว่นก่อน หน้าโดนจังเลย ข้างทางเลยครับแหนข้างทางเลย จะมีสักปั๊บไหม อุ้ย ปลาอะไรพูดหรือว่าไงเนี่ย พูดแรงจังเลย อยู่นะครับ โอ้โห อะไรเนี่ย สายวิ่งปี๊ดเลยนะ วัดไม่ติดนะครับผมน่าจะตัวเล็ก น่าจะเล็กเลยละดูแล้ว โห เหยื่อยับเลย ลืมเปลี่ยนแบตกล้องอีกลงมา แบตแดงเลยครับ ลืมเปลี่ยนแบตกล้องอ่ะจะหมดสักวันมั้ง ที่จะเดินขึ้นด้วยเนี่ย โอ้โหอะไรวะปลา กัดเหมือนอยู่เลยครับผมไม่อยู่นะครับ เดี๋ยวผมเช็คข้างบนก่อนว่าผมต้องวัดโดนอะไรเปล่าไม่มี โอ้โหกัด 3-4 ทีแล้ว เช็คแล้วนะเมื่อกี้ว่าอยู่นะครับผม คายหมดเลยปลา ว่านะครับมันอยู่ข้างทางเลยนะ หมายอะ กัดพับ คายเลย โดน โดนโอ้โห เฮ้ย ตัวสวยด้วย คือไม่อยากส่งครับกับกลัวมันคายอีก หลุดเลยประมาณ3 ขีดครับตัวเนี้ย เห็นตัวแล้ว เสียดายเลยตัวแรกเลยครับผม กัด4-5 ทีแล้วเนี่ย <laughs> กัดแรปเตอร์ครับผม เอาใหม่เอาใหม่ครับเดี๋ยวไปเปลี่ยนแบตกล้องก่อน เดี๋ยวหมด ยุง วัดแรงๆอะไรวะ อุ้ย อุ้ย โดนเต็มปากคราวนี้ นี่แน่พลาดไปตัวแล้วครับเมื่อกี้นี้ ตัวนี้ไม่พลาด เดี๋ยวผม หนีบ gripper ดีกว่า <laughs> ตรงที่ผมยืนนี่มันเละแล้วก็ติดน้ำเลยครับผม gripper ก็ตอนนี้ปลาอยู่นี่ปลาอยู่หรือเปล่าไม่รู้ จมไปเรื่อยเลยตอนนี้ขาผม นี่ครับ ตัวเล็กๆนะขีดกว่าได้ครับตัวนี้ อ้วนตับเลยอะ กัดนี่ครับ แรปเตอร์นะครับผมสีม่วงนะครับผมตัวเล็กๆเหยื่อตัวเล็กๆนะครับผม เมื่อกี้วัดหลุดตรงนี้มาตัวนึงเสียดายมากเลยตัวนั้นใหญ่ครับประมาณ3 ขีดเลยแล้วก็มีกัด อีกหลายที่ครับแต่ตัวมันไม่ใหญ่หรอกน่าจะไม่ใหญ่กัดแต๊บแต๊บอะ อันนี้มันตามมาแล้วมันก็สวบเลยตุ๊บเลย ก็เลยสวนเลยครับผม โอเค เดี๋ยวตีต่อครับหมายแหน่ข้างทาง มาย้อนกลับมาหมายแหน่เหมือนเดิมนะครับผม ไปที่อื่นมาแล้วโอ้โห จะบอกเลยว่าเขาดูดน้ำจะเหลือแค่นี้ ดูดน้ำแห้งหมดเลยครับผม เพราะว่าเขาติดเครื่องดูดน้ำอยู่ตั้งนานแล้วไง โอ้โห มีตัวไหมเนี่ย แต่ถ้ามีก็เจอง่ายเลยครับอย่างเงี้ย กัดง่ายแน่ถ้าแบบเนี้ยน้ำไม่น้อยอย่างเงี้ย แต่ไม่รู้ว่าปลามันจะไปอยู่ที่อื่นหรือเปล่านะครับ แป๊บเดียวเองอะน้ำลงบานเลย เฮ้ย กัดลูกปลาหรือเปล่าเนี่ยข้างหลังผมเนี่ย นั่นไง กัดลูกปลาจริงด้วยแต่ตัวเล็ก ช่อนเล็ก ไม่กัดเหยื่อ โอ้ ลงเร็วมากเลยน้ำ ก็สูบเข้าไล่กันนะครับ โอ้โห เบิ่มเลยครับตัวนี้กัดไม่โดน อยู่นู่นเลยนะไกลๆอยู่นะ น้ำกระจายเลย กัดไม่โดนได้ไงวะ อุ้ย ไม่โดนอีกแล้ว อยู่ไกลมากครับ กัดตั้งสองทีไม่โดนนะ เบี้ยวเลยอย่าติดนะ มันกัด ระแวงหรือยังไงนะครับไม่กัดบุ๊บบุ๊บเลยนะสองทีนะไม่โดนสักทีเลย แต่ว่ามันอยู่ในป่านะครับนะ ไม่รู้ว่ามันใหญ่ไม่ใหญ่ไม่รู้แต่มันกัดแรงมากมันกัดใหญ่อะ จะกัดอีกปะเนี่ย สองทียังไม่โดนเลย เอาสักหน่อยเถอะ นั่น ไหนเลย ไหนเลยครับ มันกัดอยู่ในหญ้านะมันไม่ได้มากัดอยู่ข้างนอกนะ โอ้ย โดน อยู่ในหญ้านะมันไม่ได้มากัดอยู่ข้างนอกนะ โอ้ย โดน ปลาอะไรเนี่ยกระสงหรือเปล่า อุ้ยช่อนนะครับผม ตัวนี้หรือเปล่าไม่รู้ แต่เขาใหญ่อยู่นะครับเนี่ย เมื่อกี้มันกัดอยู่ในหญ้านู่นเลยนะแต่แล้วมันก็มากัดตรงนี้ไม่รู้ว่ามันตัวเดียวกันหรือเปล่านะครับ แต่ว่าผมตีอยู่ตรงเนี้ย นานมากแล้วนะ ตีจนแหนแตกเลยอะ กว่าไอ้ตัวนี้จะออกมากัดนะครับผม เดี๋ยวคีบหน่อย โอ้ยอยู่ดิ้นมาก gripper ไม่ค่อยดีโหลงคอเลยครับเลือดเลย นี่ครับผม เต็มปากเลย ตัวมันใหญ่นะน้ำปากเล็กนิดเดียวเองอะ <laughs> กัดเม่นยางแคะสีแดงนะครับผม กับช่อนแหน ดูสิ3 ขีดแน่นอนครับตัวนี้แต่มันใหญ่นะครับมันอ้วนด้วยสั้นด้วย มาแล้วครับผม ตัวที่สองกับช่อนหมายแหนนะเนี่ยครับสภาพหมาย สวยนะครับผม ก็คือไอ้ตัวแรกนะผมได้ไป อีกวันหนึ่งนะครับผมแล้วผมก็วันนี้ผม คือผมตีแล้วมันไม่กัดผมก็เลยกลับบ้านนะครับแล้วผมก็มาซ้ำอีกวันหนึ่งวันนี้คือ น้ำมันลงเยอะมากครับดูจากภาพสิ น้ำลงไปประมาณ50-60 เซนได้นะครับเนี่ย ก็ แบบนี้มันก็ดีอย่างครับปลาจะกัดง่ายนะถ้ามันเห็นเหยื่อครับผมมันจะเห็นเหยื่อง่ายไงแต่ว่าไม่รู้ว่าน้ำน้อยในปลามันจะ หายหรือเปล่านะครับ แต่ว่าที่ผมตีอยู่พักนึงพักใหญ่เลยกว่าจะกัดนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวลุยกันต่อครับช่อนแหน อีกตัวหนึ่ง กัดเม่นครับผมสีแดงนี่เต็มปากเลย โอเคเดี๋ยวลุยกันต่อเลยครับหมายแหนข้างทางไปตีต่อครับผม ก็โอเคแล้วครับสำหรับหมายแหน ตรงนี้นะครับผมข้างทางเนี่ย หมายสวยมากครับผม แต่ว่า พื้นที่ตีมันก็ไม่ได้ ไม่ยาวมากครับ มันจะมีช่วงว่างแค่ตรงนี้แหละ นะครับผม ตรงข้างหลังผมตรงนู้นมันรกหมดเลยนะ ก็พอแล้วครับผม สรุปตรงนี้ได้ไป2นะครับวัดหลุดไป1นะครับผมแต่ก็มีตัวกัดอีกครับผมแต่ว่ามันกัดคายน่าจะเป็นตัวเล็กๆนะครับผมที่มันกัด แล้วคายกัดแล้วคายอยู่อะ ก็โอเคแล้วครับวันนี้ กับหมายแหน่ตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะไปหา หมายอื่นตีครับผม ก็ คลิปนี้ก็ลาไปแค่หมายแหนก่อนนะครับผมเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ส่วนเหยื่อก็เม่นยางแคะกับกบยางแรปเตอร์นะครับผม โอเคครับผมเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม